ครับ
นี่นี่เจ้าของบ้าน
ว่า เออ
อันนู้น
โอ้ยไม่ใช
ผู้ลบหลู่
อืม่
โอ้ยสุบนพเอ
อ่า
ไปขึ้นขึ้นไปขอเข้ามาเลย
้ยเนาะ ไม่ใช
อุ้ย
่
ลุกลุก
สิ่งที่เขาพูดเนี่ย โอ้
ลุกดิ
ย พี่โจจะเอาไปยังไงกับพี่มนพดีวะ
เอาเอา
สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย
โอ้โหมีคนกดไลค์สองร้อยแล้วแป๊บเดียวเองอะ
พี่โจ เราจับอะไรกันอยู่ตะกี้
ขอบคุณผู้ติดผู้เข้ามาชมสองร้อยท่านนะครับ
โอ้ยคนละเรื่อง
เอาใช่ไหม
เอาขึ้นดิ ขึ้นไปขอเข้ามาที่โน้ตในในเครื่องพี่แล้วเนี่ย memory พี่เต็ม
พี่มานพ
เออมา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 
ไปไปขึ้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับกดไลค์โน้ต
มา มา
ไม่ไป
โน้ตไม่ไปเป็นไรไม่ไปโน้ต
โน้ตมา ไม่มึงจะขอเข้ามากูเองกูขอเข้ามาเอง
อ่า แต่
โน้ตไม่ไปวะ
ผม อ่าพี่พี่โจ
กลัว กลัวไงป๊อตเหรอ
พี่โจ
โอเคป๊อตมีคน
พี่โจขอ
โอเคมีคนเจอแล้วป๊อตคนหนึ่งแล้วครับครับผมไปกับพี่โจผมไปพี่โจสองคนครับนี่คือรายการ
พี่โจ
รายการอะไรวะเนี่ยเราเรียกรายการอะไรดีวะเนี่ย
พี่โจ
โอ้โหน่ากลัวครับเป็นไงครับพี่น้อง
ผมขอนะ เรื่องหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน
กูกูกูทำตรงนะ
เพื่อนเพื่อนๆน่ากลัวไหมครับ
ขอคำพูดที่ผมพูดกับพี่ตะกี้แล้วกัน
บ้านก็โอ้โห โอเค
ว่า พี่มานพไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้จริงๆแต่พี่ไม่ได้ลบหลู่ใคร
เออ
ตรงนะ
ไม่ใช่เอาตรงๆ
พี่ลบ พี่ลบหลู่โทรศัพท์โน้ตนั่นแหละ memory เต็ม
ไม่ใช่
เอาละครับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้มืดนะครับดูรอบๆบรรยากาศโอ้โหมืดตึ๊บแล้วหันมาเข้าบ้านนะครับหันมาเข้าบ้านนี่ไงครับบ้านแจ้งแล้ว แจ้งแล้วครับนี่เปิดเขาเปิดไฟนี่ครับ
อะไรของพี่วะผมไม่ไปทำขนาดนั้น
บ้านเป็นไงครับมีเสาเอกอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นไงเห็นเสาเอกไหมครับเสา
กลัว
เสาเอกไม่มีอะไรคุมไม่มีผ้าไม่มี
ทำทำไม
ไม่มีสีสีเลย อ่ะขอเข้ามา
ขอเข้ามา
โน้ตขอเข้ามาเลย
เฮ้ยกูขอเข้ามาเอง
เอาเอาเอาพี่โจขอมา
โอ้ย
นี่นะครับถ่ายทอดสด เรามาเจอกันตรงนี้โอ้โหขอบคุณผู้เข้าชม
ไม่
ห้าสิบคนแล้วตอนเนี้ย โอเคครับ นี่เป็นไงครับ
พี่โจ
หิ้งพระแล้วข้างนอกเป็นไงครับ
ทำทำไมวะ
คืนนี้คืนเดือนเพ็ญด้วยเห็นแสงตะวันไหม
นี่มึงอยากจะตรง
เห็นแวบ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 
ก็เป็นคนดี
โอ้
เอ๊ะถ้าปิดไฟมันจะน่ากลัวกว่านี้ไหม เดี๋ยวผมลองปิดไฟก่อน
ไม่ต้องปิดไฟมาเลย
ปิดตรงไหนปิดตรงไหนวะน่ะ ปิดตรงไหนวะน่ะ
นี่มึงมานี่เลย
ไม่จะปิดตรงนี้ดิปิดดวงกลาง
มึงมานี่ไม่ต้องปิดไฟมาเลย
ให้ผมไปทำเพื่อ
เฮ้ย
เอ้ามึงจะถ่ายคอนเทนต์
ผมไม่ได้ลบหลู่ให้ผมไปคนอันนี้ทำไม
ของพวกมึง เอ้ากูเอง
อ๋อโอเคปิดไฟไหม
โอ้อย่าทำเถอะขอ
กูไม่ปิดไฟ
โอ้เห็นข้างหลังหัวล้านอะโจอะ
อืมอืม
มาหาถ่ายข้างหน้านะ ก้มหัวไว้ก่อน <laughs> โอเคนี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลงไปพิสูจน์กันอีกทีว่า
ครับผม
วิดีโอผมจะถ่ายทอดครบไหมเมื่อกี้มันถ่ายทอดไม่ครบอ่ะ แต่ว่ามัน เขาบอกว่า ปู่ไม่ยอมให้ให้ดูเขา ปู่ผม
อืม นี่นี่นี่เปิดให้เห็นเลยเต็มเต็มเลย
ปู่ผมปู่ป้องเนี่ยต้นตระกูลต้นตระกูล
โจทำทำไม
ผมให้ดูต้นตระกูลอ่ะ ต้นตระกูลปู่ป้องยาทอง
โอเคครับ
นี่ไม่มี
อื
เอ๊ะทำ
ไม่มี
ม
เพื่อไอ้โจ
วันเดือนปีเกิด
โอเคถ่ายเลย
นี่อันนี้เตี่ย นี่นี่โจเขาขอเข้ามาไอ้คนนู้นที่ความจริงไอ้คนนู้นน่ะน่าขอเข้ามานะโน้ตอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผม เดี๋ยวคุยกันก่อน
โอเคนะอ่าโอเคมืดแล้ว ปิดไฟแล้ว อ่าโอเคเขาจะทดสอบให้ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยอ่าผมจะลองนั่ง นั่งกี่วันดีโจ ให้นั่งกี่วัน โหถ่ายทอดมา ห้านาทีปิด ครบห้านาทีปิดนะครับ มืดแล้วเขาแกล้งผม เขาแกล้งเขาแกล้งให้ผมอยู่กับ ตรงหน้าตรงเนี้ยโอ้โหแต่เขาเปิดไฟข้างในครัว ทวดปู่ป้องเขาทวดผมผมไม่กลัวอยู่แล้วนับถือ